สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการดูแบบโดยรวมมหภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล test 1 2 3สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับประจำในวันพฤหัสบดีที่ 15 ตุลาคม 2563 นะครับแรม 14 ค่ำเดือน 11 ปีชวด วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันธงชัยด้วย นะครับจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับ โอเค นะ อันนี้นะครับ ใกล้ถึงวันที่ 16 แล้วใช่ไหม ถ้าใครยังไม่ได้ฝัน ก็รีบๆฝันนะครับ สำหรับผู้ที่ ฝันในแรม 14 ค่ำ ความฝันในแรม 14 ค่ำเนี่ยความฝันจะเหมือนกับแรม 13 ค่ำ คือความฝันจะเป็นจริงและเป็นผลดีเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรก็ ฝันให้ดีเข้าไว้ นะจะประสบผลความสำเร็จนะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภอาจารย์ได้ทำคลิปแยกไปแล้ว นะคุณก็ไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้ ด้วยนะครับทุกคลิปนะ ทั้งลิงก์ในเรื่อง เลขนำโชคแล้วก็ดูดวงชะตาราย เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะใกล้ถึงวันที่16แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ แฟนคลับของอาจารย์ทุกคนเนี่ย ระมัดระวังตัวเอง นะครับเพราะว่ามันเป็นอาทิตย์กว่าเนี่ย นะตั้งแต่16ถึง24ตุลาคม นะครับให้เรามัดระวังเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับซึ่งไม่ดี หรือถ้าไม่ใช่อย่างนั้นอาจจะเป็นในเรื่อง เหตุเพศภัยทางธรรมชาติ นะอาจารย์ก็ได้บอกไปในคลิปดูดวงชะตารายเดือนแล้ว นะครับก็ให้คุณเนี่ยนะใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนะครับติดพระ นะห้อยพระไว้เลยนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับคุณจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยดีในดวงชะตาหรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ นะครับก็ได้นะ หรือคุณ <laughs> บูชามหายันของอาจารย์ไปไม่ต้องกลัว นะเอายันห้อยคอเลย นะครับโอ้โห ใหญ่มากนะA4 นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วมีความสุขนะ ไม่ต้องกลัวนะครับประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ นะครับเป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ นะ ต่างประเทศเนี่ยนะครับประเทศยุโรปเนี่ยเขาก็ ถามกันนะ ว่าที่จริงเนี่ยพายุเนี่ยนะครับ บนอากาศเนี่ย แท้ที่จริงเนี่ยมันจะต้องไปแถวยุโรป แต่เขาสงสัยว่าทำไมเนี่ยพายุถึงมุ่งหน้าไปที่จีน นะ อันเนี้ยมันมีเหตุผล นะครับมันเป็นอาเพศเป็นกรรมเก่าเป็นเวรกรรมของประเทศจีนที่จะได้รับ นะครับประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบห่างๆนะ ก็แก้ไขปัญหาไปนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะในเรื่องของ ภัยทางธรรมชาติ นะครับไม่เห็นเหรอเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยประเทศอิรักทำไมถึงสิ้นชาติ นะ ประเทศอิรักเนี่ยมีพระพุทธรูปนะครับ ขนาดเท่าภูเขาแกะสลักเป็นหินเลยนะ อยู่ที่ภูเขา นะครับ เป็นพันๆปีตั้งแต่สมัยพุทธกาล นานมาก นะตอนนั้นที่มีปัญหากันนะครับแล้วอิรักก็ได้ระเบิด พระพุทธรูป นะครับคือระเบิดเขานั่นนะทิ้งเลย นะ คือถึงได้สิ้นชาติ นะครับก็เหมือนกับประเทศจีนเนี่ย นะ แย่มากตอนนี้เขาปิดข่าวนะครับสายอาจารย์รายงานมาแล้วจากประเทศจีนนะโอ้ยเศรษฐกิจทรุดหนัก แย่จริงๆเลยนะครับภัยธรรมชาติก็มีปัญหามาก นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ โชคดีแล้วกัน นะทำบุญเยอะๆนะครับจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยดีในดวงชะตา นะ โอเคอันนี้ มา พูดถึงนะครับคนที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพระพฤหัสบดี เป็นสวัสดีมาก สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคลาภ นะครับ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลย เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่74โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะหากคิดทำการใดนะครับ ก็ควรดูเลือกจังหวะให้เหมาะสม นะแล้วก็ใช้ ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมนะครับจะเป็นการดี สิ่งที่ท่านคาดหวังหรือปรารถนาอยู่ นะครับก็จะสมหวังตามที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้นะครับขอให้ท่าน ยึดมั่นในศีลธรรม ในเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมั่นคงนักท่านมีจิตใจที่มัวเมาหลงไหล นะครับทำให้เข้าใจคนรักผิดไป นะเพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งสงบ ตั้งจิตใจให้มั่นคง นะครับความรักของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมหวัง ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับหมั่นหาช่องทางโอกาส นะครับในทางการค้าอยู่เสมอถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานนะครับจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง ส่วนในเรื่องของคะแนนสอบนะครับท่านจะต้อง ตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นนะ จะได้เป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ มาถึงดูดวงชะตาตาม วันเกิดกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาเริ่มต้นนะพูดถึงในเรื่องของสีกันก่อนเลย นะครับสีประจำในวันนี้ ที่ไม่ดีควรเว้นสีม่วงสีม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้ม สี เขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้นสีที่ดีสุดเลยก็คือสีแดงนะครับ สีแดงสีบานเย็นได้ นะ แล้วก็สีที่รองลงมาก็คือสีเขียวนะครับอัญมณีในวันนี้ก็คือทองคำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณติดทองคำติดตัวเนี่ยนะครับจะดึงดูดโชคลาภความสำเร็จเข้ามาหาคุณ นะดาวอาทิตย์อยู่ที่ไหนเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันอาทิตย์ ชาวราศีสิงห์ชาวราศี กัน นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยสามารถเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ได้ในวันนี้ นะหรือจะเป็นโชคอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่คนที่ไม่ควรเสี่ยงเลยก็คือคนที่เกิดในวันเสาร์ ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับแล้วก็ราศีธนูด้วย นะไม่ค่อยดีนะมีแต่เสียกับเสีย นะครับในดวงชะตาของคุณทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้เป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ นะครับ ตามดวงชะตาเนี่ยสำหรับวันนี้ นะครับ วันพฤหัส ทำให้ดาวเสาร์นั้นเป็นกาลีนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยนะ ความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาจนแทบตั้งตัวไม่ทันเนี่ยนะครับ หรือปัญหาเก่าๆจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตา คุณมีเกณฑ์การที่จะต้องขายทรัพย์สินบ้านที่ดิน นะให้ระวังการถูกกระทำจากเจ้าที่เจ้าทางด้วย และรวมถึงกรรมเก่าด้วย นะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ความเสียหายเนี่ยจะเข้ามาแบบรวดเร็วมากเลย นะ อย่างที่อาจารย์เคยดูไปนะ ห้ามไปงานศพ นะครับแต่ของ คดีน้องชมพู่นะ น้องชมพู่เนี่ยอยู่ที่ภูมิพระพฤหัสบดีและเสาเป็นกาลี นะครับ ก็เป็นปัญหาความเสียหายกรรมเก่าถึงตัว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ กระซิบกระซิบนะ อย่าไปบอกใครนะ <laughs> ดวงของลุงพลเนี่ยนะเปลี่ยนมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน นะครับทำให้เสานั้นเป็นกาลีนะเพราะฉะนั้นให้ระวังภัยจะมาถึงตัวอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ มันคือกรรมเก่าในอดีต อันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่าจะเป็นกรรมเก่าในอดีตชาติหรืออย่างไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ให้ระวังไว้แล้วกัน นะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์ไม่รู้นะ <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะ แค่ดูในช่วง ที่ดวงเปลี่ยนเดือนมิถุนายน นะครับ โอเคมาถึงต่อคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในดวงชะตา คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นสีนะครับ จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างง่ายๆ และรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดฝันในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์ นะ ดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเรียบร้อยอ่อนหวานมากขึ้นนะครับ จะมีคนรอบข้างหรือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงนะครับ ให้การช่วยเหลือคุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินนะหรือมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบ้านที่อยู่อาศัยรวมถึงมรดกด้วยนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความเพียรความพยายามให้มาก นะถึงจะประสบผลความสำเร็จจะต้องขยัน นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันวันนี้คุณจะมีเกณฑ์การเจรจา ติดต่อสื่อสารนะครับต่างๆเนี่ยส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจาก สังคมทั่วไปก็ได้ นะครับ หรือคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยผิว ขาวนะครับ รูปร่างท้วมใบหน้าออกแป้นๆให้การช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาคุณดีนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี เจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถวิชาการเพิ่มมากขึ้น นะครับ สังคมส่วนใหญ่ก็เป็นนักวิชาการมีความรู้ คุณอาจจะเป็นคนที่เจ้ากฎเกณฑ์เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกมากขึ้น ในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยฐานะทางการเงินของคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ นะครับ ความศรัทธาจะมีคนให้ความเกรงใจเคารพคุณมากขึ้น คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่ดี มีโอกาสได้ขยับขยาย นะครับ สามารถทำในสิ่งนั้นได้ ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆ เกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิด แล้วก็โรคเวรโรคกรรมด้วยนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเข้าไปเยี่ยมใครโรงพยาบาล หรือถ้าคุณไม่ได้ไป คุณอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ มันก็จะสลับกัน ถ้าคุณไม่ป่วย คุณก็ไปเยี่ยมคนไข้ที่โรงพยาบาลนะประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2-3 ครั้งนะ ตามเกณฑ์ของดวงชะตาคุณ <coughs> โอเค อันนี้ครบแล้วนะ เดี๋ยวมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวจูเดกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาวจูเดในวันนี้ อิทธิพลนะครับของดาวพระจันทร์เนี่ยติดพิษนาค มาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย นะครับ ถ้าถามว่าติดไปถึงกี่โมงอ่ะติดไปถึง 11:20 น.เป็นต้นไป พอ 11:20 น.เป็นต้นไป นะครับ ก็จะดีขึ้น มีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์การคุยเรื่องศาสนา นะครับ ความรู้ต่างๆก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะ <coughs> แล้วก็ คนที่เกิดใน วันเสาร์นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ย วันนี้ให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง นะ จะมีเกณฑ์การเถียงการมีอุปสรรคนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินระวังเรื่องผิดใจกัน ในด้านของความรักนะครับ จะมีเกณฑ์การเรียกร้องความสนใจ นะครับ จากเพศตรงกันข้าม นะก็ได้นะจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเช่นกัน แต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ กรรมเก่าของคุณด้วยนะ คนเกิดในวันเสาร์ในวันนี้ นะครับ โอเคมาดูตามราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษ นะชาวราศีเมษเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ให้เป็น นะเงียบๆอยู่แบบสมถะนะครับ เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ควรที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรกับใครนะ ไม่ค่อยเป็นผลดีสักเท่าไหร่ นะครับ แต่คุณอาจจะขี้เกียจไปบ้างในช่วงระยะเวลานี้ ส่วนในเรื่องของการเงินคุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ ในด้านของความรักนะครับ คนจะได้คนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี หรือคนรักคู่ครองคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล้ว ดุก็ได้ นะครับ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะให้ตัวเองดูดีและทันสมัยด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ในเรื่องของการงานคุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น งานก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะครับ ดาวการเงินก็อยู่ในภพปุตตะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับ ถ้าคุณติดต่อเรื่องเงินนะถ้าคุณรับงานมาคุณจะขอเบิกเงินก่อน หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจะสมหวัง ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของ <coughs> ความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็นำโชคลาภมาให้ นะครับ คุณจะได้คู่ที่เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการ ทำงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็อยู่ในภพพันธุ คุณจะใส่ใจนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับครอบครัว จะรักครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ในดวงชะตาของคุณส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวญาติพี่น้องด้วยเช่นกัน ในด้านของการงานของคุณเนี่ยในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้งาน นะได้งานประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยวันนี้คุณจะเพื่อนเยอะสังคมจัด นะครับ คุณก็จะมีเสน่ห์ ในตัวเองด้วยเช่นกันในด้านของการงานเนี่ยนะคุณก็อาจจะมี งานทำหนักนะครับคุณต้องอดทนให้มากในเรื่องของการงาน จึงจะสามารถผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าโดดเด่นมาก จะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่ดี นะครับ มิตรนำโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคุณดีมาก นะครับ แล้วก็ไปอยู่ในภพของการเงินการทอง ก็ยิ่งดีเรื่องเงินเรื่องทอง วันนี้ทำให้เห็นถึงว่าดวงคุณก็ได้เงิน ประสบผลความสำเร็จเครดิตในเรื่องของการงานก็ผ่าน ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาอย่างรวดเร็วเลย ชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณจะมีโชคลาภ มีความสำเร็จเข้ามาที่ดี ในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์การรายจ่าย ระวังในเรื่องของคดีความไว้ด้วย นะครับ การงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดก็แล้วแต่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับ ให้ผ่านพ้นไปได้ ต่อมาชาวราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานเนี่ยกัมมะเป็นวินาศนะครับ จันทร์ก็เป็นราชาโชคอยู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเองอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ แต่ในวันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์การรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการ ใช้จ่ายไว้นิดหนึ่ง ในดวงชะตาของคุณ นะครับ ส่วนในเรื่องของ การเงินเนี่ยยังมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่อง นะให้มีกิจการรายจ่ายต่อเนื่องนะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกในเรื่องของการงานวันนี้คุณโดดเด่นมาก ประสบผลความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับมีโอกาสได้เซ็นสัญญามีโชคลาภมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเลย ถือว่าดี นะในดวงชะตาของคุณนะครับแต่ก็มีเหตุที่ต้องเสียเงินด้วยเช่นกันอย่าให้ใครหยิบยืมเงินคุณนะจะไม่ได้คืนนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูราศีธนูเนี่ยวันนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่การเงินคุณไม่ค่อยดีในวันนี้ต้องระวังให้มาก นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ยังดีจะมีโชคลาภนะครับยังมีเครดิตที่ดีอยู่ในด้านของการงานแต่การเงินคุณนะต้องระวังให้มาก ในวันนี้นะ <coughs> ต่อมาอย่างรวดเร็วเลยชาวลัคนาราศีมังกรราศีมังกรเนี่ยวันนี้ในดวงชะตาคุณเนี่ยครับบริวารก็ไม่ดีมีปัญหาเข้าออก นะมีเรื่องเสียหายนะครับส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะมีผลกำไรเข้ามาบ้าง นะครับแต่ก็ไม่ค่อยที่จะเต็มที่มากมายนะ ในเรื่องของเครดิตของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จคุณอาจจะมีชื่อเสียงไปทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมในเรื่องของการงานวันนี้คุณต้องอดทนให้มากนะครับถือว่าคุณได้เงินจากการงาน นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีโชคลาภถือว่าถ้าวันนี้เสี่ยงโชคก็ถือว่าโอเคก็พอได้บ้าง นะครับแต่ก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงมากจนเกินไป นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวโชคลาภอยู่ในภพที่เสียในวันนี้ไม่ค่อยดีนักในดวงชะตาของคุณ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาขอให้คุณขยันให้เต็มที่เลย นะครับคุณขยันเท่าไหร่คุณก็ได้เงินเท่านั้น นะแล้วก็จะมีโชคลาภจากมิตรสหายนะครับหรือโชคลาภจากลูกค้าก็ได้นะในเรื่องของสัญญาต่างๆก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาการงานก็ถือว่า ราบรื่นนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะ โอเคอันนี้ครบแล้ว12ราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3 <coughs> นะ ให้เวลาทำสมาธินะครับ แล้วคุณก็เลือกไพ่นะครับ10วินะ เริ่ม เช็คโง่ชาสีโง่ฉีกป่วยเข้าจับ นะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับ วันนี้คุณได้ฟัก5ถ้วย นะ ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ คืองานคุณเนี่ยนะวันนี้อาจจะมีอุปสรรคนะครับ งานก็คือไม่ได้ง่ายไปสักทีเดียว นะจะต้องแก้ไขในเรื่องของการงานไว้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วนะครับ ก็จะมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็ยังพอที่จะมีโชคลาภลอยเข้ามาบ้าง ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับ มีความทุกข์ นะบางทีคุณก็ไม่รู้ที่จะปรับตัวอย่างไร นะครับ ระหว่างเนี่ยคนรักเก่าและใหม่เนี่ยที่เข้ามา คุณก็ต้องใจเย็นนะครับ ใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยเป็นการดีนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2ในวันนี้คุณได้4ถ้วย นะ ดวงชะตาของคุณนะครับ คือการงานเนี่ยไม่ค่อยจะมีความก้าวหน้ามากนัก คุณอาจจะมีเรื่องเบื่องานด้วย การเงินก็มีก็ถือว่าแค่พอใช้เท่านั้น นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่รักคนยาก นะ ความรักก็ไม่ค่อยได้ดังใจด้วยซ้ำนะครับ หาแฟนได้ยากด้วยนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ก็10ดาบ นะ ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานวันนี้ไม่ค่อยดี มีโอกาสที่จะตกงานสูง นะครับ จะมีปัญหา แต่ถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยค้าเหล็ก พวกนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะจะติดขัด มีเรื่องช็อตเงิน นะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ ไม่ดีเลยนะครับ แตกสลายผิดหวังในเรื่องของความรัก นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนะ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ